ว่า เราจะเป็นผู้นำเขาได้เนี่ย ถ้าเรา ไม่นำตนเองก่อน เรารู้ทุกอย่าง แต่ผลสุดท้ายเราก็ไม่ค่อยรู้ใจเราเอง <laughs> สิ่งเพราะนั้นสิ่งที่จะเป็นผู้นำ สิ่งที่จะ ทำได้ดีคือต้อง รู้ใจตัวเอง รู้ว่าขณะนี้เรากำลังทำอะไร ผิดหรือถูกอะไรประมาณเนี้ย ชอบหรือยัง ก่อนจะตัดสินใจทำอะไร มีเหตุมีผลรองรับหรือยัง ถึงเราเป็นเด็กตัวเล็กๆเราก็สามารถคิดได้ เพราะผู้ใหญ่บางท่านทำเหมือนเราไม่ได้ เราก็เหมือนกันทำเหมือนผู้ใหญ่ไม่ได้ แต่ เรามีความพยายามที่จะทำ ในสิ่งที่เขาเรียกว่าบัณฑิต คนสมัยก่อนนี่คำว่าบัณฑิต บัณฑิตนี่มันก็มาจากคำว่า ผู้ที่บวชพระ คนที่บวชพระ เมื่อสำเร็จเป็นพระเขาเรียกว่า เป็นบัณฑิต แต่ปัจจุบันนี้คนที่เป็นบัณฑิตคือพวกที่ต้องจบปริญญาตรี ถ้าไม่จบปริญญาตรีก็ไม่ถือว่าเป็นบัณฑิต แต่เราตัวเล็กๆเนี่ยไม่ต้องจบปริญญาตรี เรารู้ด้วยตนเองเพราะเรามีสติ เราใคร่ครวญเหตุผลของเราเอง ก็มีสติ สติทำให้เราเป็นผู้รู้ ตามภาษา ทางพุทธเขาก็บอกเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจึงใช้คำว่าพระพุทธเจ้า คือเห็นชอบเห็นแจ้งด้วยตนเอง ถามว่าจะเห็นชอบเห็นแจ้งด้วยตนเองจะรู้ด้วยตนเองได้ยังไงถ้าเราไม่มีสติ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึง ออกบวช แล้วก็ปลีกวิเวกหาความสงบ พอสงบแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตท่านก็ไตร่ตรอง ว่าเอ๊ะฉันปวดหัวเพราะอะไรฉันปวดท้องเพราะอะไร ฉันไม่สบายใจเพราะอะไร ทำไมฉันเป็นลูกกษัตริย์แล้วฉันทำไมต้องมาล่อนเล่ เดินเท้าเปล่า ห่มผ้าห่อศพ ทำไมฉันจะต้อง มาฉันแต่ผลไม้ ทำไมฉันไม่ทานให้เต็มที่เหมือนคนอื่น เนี่ยพระพุทธเจ้าคิดอยู่ตลอดเวลาจนวันหนึ่ง ที่เขาเรียกว่าวันตรัสรู้นั่นเอง เห็นไหมพระเจ้าอดอาหารก็แล้วผอมแห้ง กำมือก็แล้วจนเล็บทะลุ ฝ่ามือออกหลังมือเลยก็มี ปล่อยตัวผมเผ้ากระเซิงก็มี เพราะนั้นเขาเรียกว่าปางทุกกริยา คือมีความทุกข์ ถ้าเราไปวัดเราจะเห็นภาพเหล่านี้ บางทีเราก็จะเห็นพระพุทธรูป ทำเป็นปางที่พระเจ้าทรมานร่างกาย จริงๆแล้วไม่ใช่การทรมานเป็นเพียงแต่ว่าแสวงหาความจริงดูซิว่า มันเป็นไปได้ไหม ผลสุดท้ายก็เป็นไปไม่ได้ กินข้าวมากก็อ้วนแล้วก็นอน ก็เป็นไปไม่ได้ กินข้าวน้อยก็หิว ก็เป็นไปไม่ได้อีก เพราะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดพระพุทธเจ้าก็เห็นคนดีดพิณสามสาย พิณมันมีอยู่สามสาย มีนางฟ้าเทวดามาดีดพิณให้ สายที่ตึงมากพอดีดดีดไปขาดตึ้งเลย สายที่หย่อนมากดีดไปก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ สายที่พอดีพอดีบีบเพลงได้ไพเราะ พระเจ้าก็เลยคิดว่าเออ เส้นกลาง สายกลาง คือไม่ตึงมาก ไม่หย่อนมาก พอดีพอดีชีวิตน่าจะเป็นสุข เมื่อพระเจ้าคิดได้อย่างนั้น ก็ตั้งใจนั่งอยู่ใต้อาบน้ำฉันข้าวเสร็จนะ เนี่ยเขาเรียกข้าวมธุปายาสมีนางฟ้าเทวดาจริงๆก็คนชาวบ้านนี่แหละมานั่นแหละ พระองค์ก็ฉัน ฉันเสร็จแล้วก็อาบน้ำอาบท่าแล้วก็ขึ้น มีเขาเรียกมีหญ้าคาที่เขามาถวายรองนั่ง แล้วพระองค์ก็ตั้ง ตั้งจิตว่า วันนี้ถ้าไม่รู้แจ้งเห็นจริงทุกเรื่องทุกราวก็จะไม่ลุกจากใต้ต้นโพนี้ นะราตรีตั้งแต่หัวค่ำยันเที่ยงคืน พระจันทร์ตรงศีรษะ เพ็ญสิบห้าค่ำ